นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งสองพระองค์ทรงให้ความสำคัญในเรื่องน้ำเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้และนี่คือแนวพระราชดำริที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านน้ำให้กับพื้นที่แห่งนี้ค่ะ เสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องของประสบกนิกรในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พื้นที่โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีได้สร้างความปลื้มปิติยินดีในหัวใจประสบกนิกรและคณะทำงานทุกภาคส่วนที่ได้สนองพระราชดำริร่วมขับเคลื่อนโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเปิดโครงการเพื่อส่งสัญญาณให้น้ำบาดาลจากบ่อจำนวนแปดบ่อไหลลงสู่ถังความจุสี่ถังรวม หนึ่งหมื่น ลิตรภายในเวลาหนึ่งนาทียี่สิบห้าวินาทีซึ่งที่นี่ถือเป็นโครงการต้นแบบในการพัฒนาพื้นที่แห้งแล้งโดยใช้น้ำบาดาลเป็นหลักด้วยพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ในพระราชกรณียกิจทรงงานเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำของราษฎรในพื้นที่ต่างๆมาอย่างต่อเนื่องพร้อมพระราชทานพระราชดำริซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนาแหล่งน้ำมาโดยตลอด จึงได้นำมาสู่การจัดตั้งโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้วยเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า พื้นที่ตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เนื่องจากสภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบเชิงเขาและเป็นพื้นที่เงาฝนไม่มีแม่น้ำไหลผ่านและไม่มีระบบชลประทาน ประชาชนจึงจ้างรถบรรทุกน้ำสำหรับใช้อุปโภคบริโภคมากกว่า ห้า ล้านบาทต่อเดือนในช่วงฤดูแล้ง
ก็ทำอ้อยทำมันครับ ก็ได้กินมั้งไม่ได้กินมั้งก็มันแรงบางปีก็แรงถึงห้าหกเดือนเลยครับ แต่พอเราทำโครงการมาเนี้ยเริ่มเจาะฝนฟ้าก็ตกต้องตามฤดูกาลเลย น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรอสิบ เกษตรกรของอำเภอละฟัน กับตำบลหนองฝ้ายได้รับประโยชน์กันเต็มๆก็ เกษตรกรจะน้อมระลึกถึงท่านตลอดเวลาที่ท่านได้พระราชทานนำมาให้ประสบนิกรได้กินได้ใช้และเลือกทำการเกษตรกัน
ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้ทรงรับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งจำนวน สิบห้า โครงการ ครอบคลุม สิบเอ็ด จังหวัด ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรจากภาวะวิกฤตภัยแล้ง ซึ่งวันนี้ด้วยพระบารมี พลิกผืนพระสุธาด้วยน้ำบาดาลเพื่อชีวิตสายธารแห่งพระบารมี ได้คืนความชุ่มเย็นบรรเทาปัญหาเรื่องน้ำให้แก่ราษฎรของพระองค์แล้ว และเพื่อสนองพระราชดำริในการสร้างความมั่นคงทางด้านน้ำ โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำ และเพื่อให้การใช้น้ำเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎรของพระองค์ ทางโครงการจึงได้ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำ พร้อมให้ความรู้แก่เกษตรกรจัดทำแปลงเกษตรสาธิต โดยใช้น้ำบาดาลเป็นแหล่งน้ำหลักในการเพาะปลูก พื้นที่รวม หกสิบ ไร่ แบ่งปลูกพืชต่างๆ เพื่อเป็นแบบอย่างให้ราษฎรได้นำไปปรับใช้ในพื้นที่ตนเอง และสร้างรายได้ให้แก่ราษฎรถึง หกหมื่นสี่พัน บาทต่อไร่ต่อปี นำมาซึ่งความสุขของประชาชน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน นับเป็นโครงการน้ำบาดาลเพื่อชีวิต สายธารแห่งพระบารมีโดยแท้ สายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะประทับตราตรึงอยู่ในหัวใจของปวงประสงค์นิกรชาวไทย เพราะน้ำคือชีวิต วันนี้ใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแนวทางของการแก้ไขปัญหาอย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ